ไก่กับเก้าไก่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
แปลกประหลาด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เพียนครับ เอฟ ซี แม่เพียนฝันแม่นวสันครับ เอฟ ซี เนาะฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเพาะครับ เอฟ ซี ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเพาะเอาห่อใส่ในเสือมาเลยครับ เอฟ ซี ห่อในใส่ในเสือมา
ฝันในลักษณะ
มาหอดบ้านมาเปิดออกเบิ่งเป็นไก่ครับ เอฟ ซี
มีผู้ชาย
แต่ช่างแปลกครับเป็นไก่สามขาครับ เอฟ ซี ไปหาเห็ดเพาะได้ไก่สามขาครับ
เก้าสามอี
แล้วก็บอกเลขอีกสามโตวครับ เอฟ ซี สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะคุณพอเทืองอยู่ทั้งคุณครับไปรับชมกันครับ
ครับ
สวัสดีครับแม่เพียงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่เพี้ยนสวัสดีครับ
จ้า
พาพี่พาน้องเดินทางมาจังหวัดศรีเกษ
สวัสดีจ้า
เห็นแล้วอยู่ในกางเกง
ครับผมมาติดตามตัวเลขกับแม่เพี้ยน โอ้ย มาแต่แรกๆเนาะบ่าวแอมเนาะเขาตรงเป๊ะตรงเป๊ะได้เนาะ
ครับ ครับผม
อือแต่ว่าคันผีเพิ่นผัวเพิ่นมานี่เขาอีหลีได้บ่าวแอม
แน่นอนครับ
เออคันผีญาติพี่น้องหรือว่าผีทั้งผัวมานี่เขาเป๊ะเลย
ครับ
งวดนี้ผมมาบอกเป็นเป็นผู้ใดแม่เพี้ยน
บ่
ฮะ
บ่ฝันบ่หยัง
แน่
เนี่ยบ่ฝัน
ข้าแต่นอนหลับลง
โอ้
นี่บ่ฝัน
ย
บ่ฟันก็บ่ได้
ซั่นบ่
นอนหลับลง
อ้าวบ่ฝันก็บ่
ฝันก็ฝันเข้าป่าเข้าดงไปเลย
ครับเข้าไปนี่เฮ็ดหยังครับเข้าในป่านี่เข้าไปหยังครับ
ไปก็บ่ได้ถือกระตาถือเสียมจัก
อ้าวคือบ่ถือ
ไปบัด ไปเห็นเห็ดเผาะบัดไปงัดเอาแต่เห็ดเผาะ
งัดเอาเห็ดเพาะ
อืม
โอ้ครับ
มาห่อใส่เสื้อ
ห่อใส่เสื้อเลย
เต็มเสื้อรุ่มขี้
เต็มเสื้อเลย
เต็มเสื้อ
โอ้ครับครับ
บ้านี้ จั่งใดเห็ดเผาะมันดิ้น
ฮะ
เห็ดเผาะดิ้นถือ
ดิ้น
เห็ดเพาะดินครับ
ถือท้องเจ้าของนี่
โอ
ก็ว่าเห็ดเผาะมันดิ้นเนาะมันเอาออกมามันเป็นไก่
้
ครับ
โอ้
ไก่ตัวเดียวสามขา
อ้าว
ไก่ตัวเดียวสามขา
แน่
เออ
โอ
โอ้
้
เห็ดเพาะกลายเป็นไก่
เออ
ขนาดบ่ฝันเดะนี่
โอ
เออขนาดว่า
เห็ดเผาะกลายเป็น
้
ฝันได้บ่าวแอม
ไก่
กลายเป็นไก่สามขา
ขนาดบ่ฝันได้นี่เนาะ
อืม ไก่ผัดไก่สามขา
ครับผม
โอ้
ไก่สามขา
ธรรมดามันไก่สองขาเนาะ
ครับ
แม่นครับ
ค่ะ
ไก่สามขา
อืม
ไก่สามขา
เห็ดเพาะนี่ก็ดิ้นเลย
เห็ดเพาะผัดกลายเป็นไก่นี่แล้วมันเรื่องแปลกแฮง
อืม เรียกว่า เอาเห็ดเผาะใส่นี่ล่ะห่อมาจั่งซี้มันพอดิ้นดอกดอกดอกบัดเปิดเบิ่งมันผัดกลายเป็นไก่
ไก่น้อยหรือไก่ใหญ่
ไก่น้อยเอออ้าว
อืม
ไก่น้อยหรือไก่ใหญ่แม่เพี้ยน
ครับ
ก็ก็บ่น้อยก็บ่ใหญ่
อืม
ส่ำๆนี่ล่ะ
โอ้ไก่น้อย
อืมไก่พ่วมเป็นบ่าวกำลังเป็นบ่าว
กำลังปิ้งใส่กระเทียมเท่านั้นครับ
บ่เดี๋ยวอ่านกินเลยเห็นบ่
เออ
บ่ครับ
ปิ้งตำใส่บักม่วง
ตำใส่บักม่วงนานเห็นบ่
นะ นะเห็นบ่อ่านกินเลย
อาหารกินนะครับ
อ้าว
ขอโทษขออภัยเนาะเว้าเล่นเว้าหัวกับคุณแม่ครับผม เอฟ ซี
บ่ให้ซีเรียสนะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
เอาจังไหนต่อแม่เพี้ยน
จบแล้ว
แน่
จบแล้ว
เอาบ่าวแต้มบ่าวแต้มพารวยถามเบิ่งครับถามเบิ่ง
เอ้า ตัว ตัวเลขเป็นตัวใดล่ะครับคุณแม่บาดนี้สิแปลจั่งใดล่ะครับ
ก็จักแล้วบ่เคยแปลจักเทื่อ
นี่
ไก่สามขา ไก่ก็เก้าบ่ครับแม่
นั่นติ
ไก่สามขา
ก็บ่รู้คือกัน
แต่ก่อนนี่เคยแปลให้อยู่เดะบ่าวแอมเนาะ
ครับครับครับ
เพราะว่าแม่เพี้ยนเคยเคยฝันเกี่ยวกับไก่สามขาอยู่เดะ
ครับ
แม่นบ่ทองมีเนาะมาตอนนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะเคยฝันอยู่
แต่เข้าอีหลีเด้บัดนี้ตัวนั้นนั่น
เข้าตรงตรง
ครับ
โอ
เออเข้าตร้งๆเลยงวดนั้น
จะๆเลย
จะ ๆ
แต่ว่าอยากฟังจากปากแม่เพี้ยนก่อนคันแปลเป็นตัวเลขสิแปลเป็นตัวใดให้พี่ให้น้องเอาเว้าเว้าเบิ่ง
บ่รู้แปลเลย
บ่ฮู้แปลเลยบ่งวดนี้
แม่
แต่เก่าก็แม่เพี้ยนบ่แปลหรือหรือเอฟหรือแอดมินแปลเหรอ
แอดมินแปลครับแอดมินเป็นคนแปล
แม่นบ่
ครับ
แอดมินแปลให้แม่นบ่ไก่สามขามาแต้มว่าไก่เป็นเท่าใดก่อ
ครับ
เก้า
ไก่ก็เก้าแม่นบ่
ครับ
แปล สิแปลง่ายง่ายโลดแหล้ว ไก่มันก็กอไก่ก็เก้าโลดแหล้ว
เก้า
มันสิเก้าสามซั้นบ่
นั่น
นั่นเก้าสามบ่ครับ
โอ้ก็ยังแปลได้อยู่เนาะ
เก้าสาม
นั่น
อืม
เก้าสาม
คันถามเป็นสามตัวล่ะครับเอาสามตัวล่ะครับบาดนี้
สามบ่มี
สามบ่มี
มีเด้อครับเห็ดเผาะนั่นเด้ครับเห็ดเผาะวงกลมๆได้ครับคุณแม่
เออ
ก็เอามาห่อใส่เสื้อมันก็เป็นไก่ก็ยังว่า
โอ้นั่นนะศูนย์เก้าสามก็ได้ตัวเนาะครับ
เออ
เห็ดเผาะ
ศูนย์บ่เฮ็ดเพาะศูนย์เนาะ
ไปเอา
เห็ดเผาะมัน
ไปเอามันถูก
คันถามมักสามตัวได้ครับ
ถ้ามักสามตัวบ่าวแอมแปลให้เป็นศูนย์เก้าสามเพราะว่าเห็ดเผาะมันก็กลมๆเนาะครับผมเนาะ
แม่นแม่นครับ
ครับ
แม่นอยู่
แต่ว่าตามจริงที่พอเที่ยงมาเอาคลิปนำแม่เพี้ยนนี่แม่นตัวเลขเข้าก็ตามบ่เข้าก็สร้างเพราะจะบ่ค่อยแปลให้อีหลีครับผมท่านผู้ชม
เอาเก้าสามนำไหมเก้าสาม
ฝันเห็นสามีก็บ่แปลให้มีแต่แอดมินนั่นล่ะซอยกันแปลให้
ครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ยังแปลเป็นเก้าสามอยู่เด้
ครับ
บ่าวแต้มว่าไก่เป็นเก้าเพิ่นก็ว่าก็สิบ่เก้าสามบ่เพิ่นว่า
อืม
เออก็แสดงว่าเพิ่นแปลให้อยู่ตัวหนึงอยู่แต่ว่าบ่าวแอมว่าถ้ามักสามตัวเอาเลขศูนย์ใส่เพราะว่ามันได้เห็ดเผาะก่อนหมู่เนาะ
สามตัวนี่เออ ศูนย์ใส่ครับ ครับแม่นครับเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะมันก็กลมอุดหลูดอยู่ครับผม
อืมแม่นอยู่ครับ
กลมๆอยู่ครับ
เป็นศูนย์เก้าสามบ่มักก็ตัดเลนเอาก็เอาแต่เก้าสามสามเก้าก็บ่ว่ากันแต่ว่าอย่าลืมเด้ครับผมท่านผู้ชมเก้ากับหกนี่หันหัวขึ้นเป็นเลขเก้าครับผมหันหัวลงเป็นเลขหก
ครับ ครับ ครับ
เก้าสามหกสามจังซี่ครับผมเนาะเนาะบ่าวแอมเนาะ
แม่นครับแม่นครับครับแม่นอยู่ครับ
เพราะว่าพอพอเที่ยงกับบ่าวแอมมาถ่ายคลิปหม่องใดก็สร้างครับผมถ้ามีเลขเก้านี่จะเตือนพี่เตือนน้องอยู่เลยครับผมบอกว่าเก้ากับหกนี่เป็นเลขตัวเดียวกันแม่นบ่แม่เพี้ยน
จ้า
เก้าสามคือบ่ถูกแล้วแม่นบ่
แน่นึกว่า <chuckles>
งึกหัว
อ้าวถูกแล้วอื
เอ้า ผี
<laughs> ถูก
ม
พ่อบ้านบ่มาหาจักเทื่อบ่ผีพี่น้องบ่มาบ่
แล้วถูกแล้ว
ศูนย์เก้าสามครับ
บ่มื้อนี้
บ่เห็นเลย
ฮะ
มาซื้อนะครับ
บ่เห็น
โอ้ยใส่บาตรให้เพิ่นดูหลายเพิ่นหนีไปเกิดที่นั่นเพิ่นได้ของได้บุญได้กุศลแล้วเพิ่นก็หนีไปบวชโอ้หนีไปเกิดที่นั่น
ตัวเลขของแม่เพียงครับ เอฟ ซี เนาะแม่เพียนครับเลขสามตัวครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามตัดเลนครับ เอฟ ซี เก้าสามสามเก้าหรือว่าหกสามสามหกก็ได้ครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี นี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี เนาะเป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับน่าติดตามครับเป็นตัวเลขที่สวยงามครับเก้าสามนี่ครับ เอฟ ซี หรือว่าศูนย์เก้าสามตัดเลนครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ